สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็มี item นะครับเรียกว่า item rare เลยนะครับ มีน้องส่งมาให้นะครับ แผ่น Skateboard นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นแผ่นอะไรนะครับ จาก J&T Model นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็เป็นแผ่น J&T Model นะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผสม ไม้เมเปิลแล้วก็ไม้ไผ่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทาง J&T Model ด้วยนะครับที่ส่งแผ่นนี้มาให้ผมทดลองใช้เล่นนะครับแล้วก็ให้ลองรีวิวดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับยังไม่มีขายนะครับ ก็คือยังอยู่ในช่วงเรียกว่าอะไรพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ก็คือปรับปรุงสูตรมันอยู่นะครับให้มันลงตัวนะครับที่มันหนักไปหรือว่ามันเบาไปหรือว่ามันอาจจะบางไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือยังไม่มีขายแต่ว่าเร็วๆนี้อาจจะมีนะครับก็อาจจะเป็น pre order นะครับ ให้ได้สั่งกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็คือ พัฒนาอยู่ช่วงพัฒนาอยู่นะครับเรื่องต้นทุนเรื่องวัสดุอะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าเดี๋ยวเขาพร้อมแล้วเดี๋ยวจะ บอกอีกทีนะครับจะให้สั่ง pre order ได้นะครับ ก็มาดูสเปคของมันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับมี ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมในส่วนสเปคของแผ่นตัวนี้นะครับก็ประกอบด้วยนะครับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ผสม กับ maple wood แล้วก็ ไม้ไผ่นะครับ แล้วก็นะครับกาวที่ใช้เนี่ยเป็น epoxy resin นะครับ ส่วน ไซส์ขนาดของมันเนี่ยนะเป็น 8.08 นะครับคูณ 32.0 นะครับความกว้างก็ 8.0 นะครับยาว 32 ครับเอาง่ายๆนะครับ wheelbase นะครับส่วนช่วง nose ตรงน็อตนะครับอยู่ที่ 18.5 นะครับผม น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 1,209 กรัมนะครับ nose ยาว 7.0 นะครับส่วน tail 6.5 นะครับ นี่นะครับ ดูความหนาของชั้น layer มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากที่ลองถือแล้วน้ำหนักดูนะครับ อันเนี้ยนะครับ รู้สึกมันจะหนักกว่าแผ่น Produce นะครับแต่ หนักกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าแน่นเสียงมันความรู้สึก มวลในแผ่นซึ่งมันจะแน่นกว่านะครับเนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้เสียงจะแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ทุ้มแต่ว่าอาจจะแบบ ใสๆนะครับเพราะว่า มันบางกว่าของ Produce นะครับ Produce เนี่ย ที่จับเบาเบานะครับหนาไม้หนากว่าแต่รู้สึกจะหนักจะเบากว่าตัวนี้นะครับเสียงครับ เสียงก็จะดูแน่นๆกว่าเพราะว่า มันเป็นไม้เมเปิลล้วนเนอะแล้วก็มันจะ เรียกว่าอะไรแน่นกว่าแล้วผมก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปประกอบแล้วเดี๋ยวลองไป test อีกทีแล้วกันนะครับ
เป็นไรไหมครับ
ไม่หรอก
Very good, very.
ยังไง
เบาครับ นุ่มครับ แล้วก็เด้งครับ
เสียงมันตุ๊บตุ๊บเลยนะเมื่อกี้นะ
แต่จังหวะเสียงคือต้องแบบให้มีเสียงไม้นิดนึง เพราะว่าเสียงแป๊กมันยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
โอเค reverse อ่ะ เรียบร้อยครับ มันมีปัญหาอยู่แล้วตรงเนี้ย มันมีปัญหากับ
ช่วงเนี้ย
ช่วง tail อยู่แล้ว ใช่
เมื่อกี้ไม่ได้โดน tail นะ โดนช่วงเนี้ย
มันมีปัญหาอยู่แล้วเขา
เฮ้ยผมจ่ายตังค์ให้เขาเนี่ย
ไม่ต้องเขาให้พี่มาฟรีเขาบอกเล่นให้เต็มที่เลย บอกให้รีวิวหักจุดมันมีจุด
อุ้ยหักเหรอ
มันโดนตรงเนี้ยเนี่ยตอนลงมาเหยียบตรงเนี้ยตรงช่วงน็อตตัวเนี้ย
ตรงเนี้ย
พอลงมาเหยียบปั๊บ
เอาหมุนด้านนี้หน่อย
แม่งกระเด้งกลับปุ๊บแม่งหักเลย
เพราะมันเป็นตั้งแต่วันที่พี่เอาไปเล่นทีแรกแล้ว hard flip มันดังแอะแล้ว มันแป๊กว่าเอ้ยแรงใจแป้วแล้ว
เป็นดีผมไม่เล่นมีเรื่องวิตาปินที่แต่เราก็ไม่เห็นนะว่าแม่ง
ไม้เขาบางมากเลยนะ นะ
เนี่ยข้อนิ้วก้อยความหนาครึ่งข้อนิ้วก้อย
อันนี้ก็คือคาร์บอนทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ไม่เท่าของโลตัสหรอก
ไม่มันผสมไม้ครับ มันจะเป็นไม้
อันเนี้ยมันบาง
คาร์บอนไม้แต่ไม้มันบางไง
ไม้มันบาง เดี๋ยวพูดข้อเสียก่อนเมื่อกี้เล่น
มันบาง
front big spin นะ แล้วก็
เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้ไป test มานะครับ2 อาทิตย์นะครับ ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แผ่นโมเดลต้นแบบ J&T Model นะฮะ ก็เลยมีโอกาสให้น้องๆที่ร้าน KM5 นะครับ เขาได้ลอง test ด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูข้อดีของแผ่น J&T Model ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ผสมคาร์บอนแล้วก็ไม้ไผ่อยู่ตรงกลางนี่มีไม้ไผ่ด้วย ข้อดีเลยนะครับของมันเลยคือ 1 น้ำหนักมันเบา นะครับ แล้วก็ ผสมคาร์บอนนะครับ ด้วยที่เขาน้ำหนักเบาเนี่ยนะครับ มันทำให้เล่นท่า flat ground หรือท่า flip เนี่ยง่ายนะครับ ollie ง่าย เสียงแป๊กเนี่ยมันก็ มีความแตกต่างจากแผ่นไม้เมเปิลที่เราเล่นนะครับ นิดนึงเพราะว่ามันผสมคาร์บอนนะครับคือมันจะทุ้มๆนิดนึงก้องๆอ่ะมันบอกไม่ถูกนะเหมือนมีแก้วหรือมันมีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะครับแต่โดยรวมนะมันเตะดีเพราะน้องๆหลายคนก็เอาไปเตะ เราสึกว่าเอ้ยพี่มันเตะ flip ดีว่ะแม่งเบา คือแบบแป๊กแล้วก็สะบัด flip แบบแม่งครบรอบแบบง่ายมาก ไม่ต้องแบบอะไรไม่ต้องเยอะเหมือนแผ่นที่เราเมเปิลที่เราใช้ปกตินะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมใช้ก็รู้สึกว่า flip ดี มัน flip ง่าย มันเล่นท่า flat ground ง่ายนะครับ โดยรวมนะครับ รูปทรงก็ nose tail ก็ผมว่าประมาณนี้กำลังดีผมไม่ชอบเล่นแผ่นที่มัน nose tail แบบ tail น้อย nose เยอะอะไรอย่างเงี้ย tail กับ nose เขาจะ ต่างกันไม่มากนะครับมันก็ถึงแบบ ทำให้เล่นได้ง่ายผมว่านะส่วนตัว แล้วชอบ เบาด้วยนะครับจริงๆอันนี้มาดูข้อเสีย ของมันเลยที่เล่นหักเลยครับ หนึ่งเลย นะครับก็คือมันบางกว่า แผ่นที่เราใช้ปกตินะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าบางกว่าผมว่ามันก็ต้องหักง่ายนะฮะเพราะมันบางขนาดนี้กระแทกมากๆก็หักนะครับ สองนะครับมันไม่เรียกว่าอะไรไม่ยุบตัว คือเวลาเราเล่นอ่ะแผ่นปกติที่เราใช้เมเปิลอ่ะปุ๊บมันจะยืดหยุ่นใช่ไหมมันลงปุ๊บกระแทกมันจะถ่ายน้ำหนักเรียกว่ามัน จะซับแรงกระแทกแล้วแบบแอนอะไรเงี้ยอันนี้มัน จะไม่แอนนะครับ จากตรงกลางแข็งไหมกลางแข็งนะครับที่ลองเล่นกับเหล็กไม่มีปัญหานะครับแต่มันค่อนข้างจะไม่ยุบตัวแหละมันยุบแบบเพราะมัน เรียกว่าไงมันกระเด้งสู้เท้านะมันเลย flip ดีนะครับ สามเวลาเล่นท่าอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าด้วยความที่มันบาง เวลาที่เราจะแปะขึ้นอุปกรณ์เราไม่ได้ยินเสียงแปะมันเลยเพราะเราขึ้นอุปกรณ์เราจะไม่ ollie เต็มแรงมากครับตามอุปกรณ์ที่เราเล่นใช่ไหม อย่าง flip เราจะกดเต็มเต็มกดเต็มแรงแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นอุปกรณ์เนี่ยเล่นเหล็กขึ้น front box อะไรเงี้ยที่มันไม่สูงมากเราก็จะแป๊กปกติของเราที่เราเคยชินแต่อันนี้เราแป๊กไม่ได้ยินเสียงแป๊กนะครับมันเลย ทำให้พลาดได้ง่ายอุปกรณ์มันรู้สึกผมก็เป็นนะมันจะเหวออะแบบปุ๊บเหมือนเราไม่ได้ ollie ขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็พยายามให้น้องคนหนึ่งนะน้องตั้มเขา front lip ไม่ได้ครับเพราะเขาปอกแป๊กแล้วมันไม่ได้ยินเสียงคือมันเหวอเลยโดดไปแล้วมันแบบว่าวเหล็กเลยครับแต่ถ้าเกิดแบบ front board อะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้นะแต่ถ้าเกิด fifty หรือถ้าเรื่องไฟโอค่าที่แบบ ollie เยอะๆเนี่ยจะเหวอ กดแล้วมันไม่ได้ยินเสียงมันดังแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์มันบังเนี่ยมันดังนะแต่แล้วเวลาเล่นอุปกรณ์แล้วมันจะแบบไม่ค่อยได้ยินนะครับเนี่ย มันก็ดังนะแต่เสียงมันจะไม่เหมือนไม้เมเปิลล้วนๆเนาะ มันจะแบบกุ้งกุ้งกุ้งอะเพราะว่ามันมี คาร์บอนไฟเบอร์อยู่ แล้วก็เรื่องสเปค เรื่องที่4นะครับเรื่องสเปคส่วนเก็บค่อนข้างจะดี nose tail นี่มันประมาณแบบก็เท่ากันที่ผมชอบแผ่นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เล่นง่ายไม่ต้องแบบ tail น้อย nose เยอะ nose เยอะ tail น้อยแบบก็เนี่ยต่างกันนิดหน่อยผมว่าเล่นมัน ผมไม่ชอบเล่นพวกแผ่นแบบ tail น้อยๆมันทำน้อยมาทำไมผมเล่นไม่สนุกอะ tail slide สูงๆแล้วแบบ tail เยอะๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมว่าข้อเสียของเขานะครับ ก็ ที่ต้องปรับปรุงเนาะ J&T Model ก็น่าจะต้องแบบ ผมว่าน่าจะต้องเพิ่ม layer แผ่นให้มันเท่ากับแผ่นเมเปิลปกติ 7 แผ่นนะครับ ความหนาให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็คาร์บอนเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่มาให้มันแบบทุกชั้นอะไรเงี้ย อย่างพวกแผ่นP2 แผ่นของ แผ่น B หรือว่าแผ่นของโคเวลที่มันทำมาผสมคาร์บอนอย่างเงี้ยพวก Dark Star Armor Light พวกนี้มันจะเขาจะผสมแค่ ข้างหน้า ชั้นหนึ่งตรงกลางแล้วก็ แต่สุดท้ายประมาณ3 layer แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าใส่มาเยอะผมว่ามันก็เพิ่มน้ำหนักให้แผ่นมันจะหนักมากขึ้นจนเกินไปนะครับ ก็คือเรียกว่ากลางๆ เรียกว่าทางสายกลาง จะดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นไม้ไผ่เป็นอะไรก็ ลอง เดี๋ยวให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาไปพัฒนาอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมีคนถามมานะครับน้องก็ถามมาว่าจะมีขายไหมนะครับ อันนี้ทาง เจ้าของแบรนด์ทาง CEO เขาบอกผมมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะทำขายแน่นอนนะครับราคาไม้มันไม่ได้นะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันดีขึ้นนะครับให้มัน ทนให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันไม่หักง่ายครับให้มันน้ำหนัก เบาน้ำหนักได้มาตรฐานตามที่เขาต้องการนะครับ ก็ถ้ามันสำเร็จเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดขายอาจจะเป็นสั่งเป็น pre-order นะครับผลิตเป็นรุ่นคาร์บอนพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะผลิตกี่แผ่น10แผ่นอะไรเงี้ย50แผ่นรับ pre-order มาก็ผลิตให้นะครับส่วนทางร้านนี่ก็ไม่รู้ต้อง ไปดูจากเจ้าของผลิตภัณฑ์อีกทีนึงแล้วกันก็รอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาก็อาจจะมีซีรีส์ใหม่ออกมาให้ทดลองอีกว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นแล้วเดี๋ยวก็รอเขาผลิต รอเขาพัฒนา ตัวใหม่ออกมาให้ลองกันอีกทีแล้วกันนะครับให้มันสมบูรณ์กว่านี้ให้มันดีกว่านี้ให้มันทนกว่านี้ยังไงนะครับ ก็รอติดตามอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ จากทาง แบรนด์ J&T นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำเพจทำอะไรเลยนะครับ ทดลองผลิตภัณฑ์มาให้ลอง ก็คือมีของผมแล้วก็ของนิวอีกอันหนึ่งของนิวก็รู้สึกจะหนักแต่นิวมันไม่ได้มารีวิวอะไร เยอะอย่างผมไงนะครับเพราะว่านิวมันถอดเก็บไปแล้วว่าค่อนข้างจะหนักน้ำหนักมากหนากว่านี้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นคาร์บอน ค่อนข้างจะเยอะเลยทุก layer ก็ไม้ความหนาไม้เท่ากับเมเปิลปกติที่เราใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็รีวิวแผ่น J&T Model ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมีอัปเดตยังไงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DukDuiSKATER ให้ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนคลิปนี้นะครับสุดท้ายใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าชอบใช้ แผ่นสเก็ตของแบรนด์ยี่ห้ออะไรกันบ้างนะครับจะของไทยของนอกไงก็ เม้นบอกผมหน่อยละกันเผื่อผมจะได้ไปหามาลอง ใช้ ลองรีวิวดูบ้างนะครับโดยส่วนตัวเองผมก็ชอบขอดแผ่นของPrimitive นะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อมาลองเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเงิน จะไปซื้อมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ ไป